นิทานอีสปเรื่อง กวางหลงเงา กาลครั้งหนึ่งณใจกลางป่ากว้าง มีกวางตัวหนึ่งกำลังกินน้ำจากบ่อน้ำที่ใสสะอาด ขณะที่มันก้มลงไปนั้น มันก็เห็นเงาสะท้อนในน้ำ เป็นภาพของกวางอันสง่างาม เปล่งประกายท่ามกลางแสงแดด ทำให้เกิดลวดลายแวววาวบนผืนน้ำ กวางพูดว่า เขาของข้าช่างสวยงามเหลือเกิน มันงดงามราวกับมงกุฎเลยทีเดียว เจ้ากวางพินิจเงาของมันเนิ่นนาน จนสายตาเหลือบไปเห็นขาเรียวเล็กของตัวเอง มันถอนหายใจแล้วพูดว่า ฮ่ายขาที่เรียวและอ่อนแอขนาดนี้ มันทำลายความสมบูรณ์แบบของข้าเสียจริง ทันใดนั้น นายพรานและสุนัขล่าเนื้อของพวกเขาก็เข้ามาใกล้ เสียงของพวกมันดังก้องไปทั่วป่า เจ้ากวางรีบวิ่งหนีด้วยสัญชาตญาณ ขาของมันก้าวอย่างว่องไว ทำให้มันวิ่งผ่านป่าได้อย่างง่ายดาย แต่อนิจจา ขณะที่วิ่งผ่านต้นไม้มากมาย เขาอันสวยงามของมันก็เกี่ยวเข้ากับกิ่งไม้และติดอยู่อย่างนั้น ทำให้มันไม่สามารถวิ่งหนีได้อีกต่อไป กระทั่งหมาล่าเนื้อเข้ามาใกล้ จนเจ้ากวางรู้สึกได้ว่าภัยกำลังจะถึงตัว มันครวญครางกับตัวเองว่า ข้ามันช่างโง่เขลาเสียจริง ข้าดูหมิ่นขาเล็กๆ ที่อาจจะพาข้าไปยังที่ที่ปลอดภัย และช่วยชีวิตข้าได้ แต่กลับยกย่องเขาอันไร้ประโยชน์นี่ ที่กำลังจะนำหายนะมาสู่ข้า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บ่อยครั้งสิ่งที่เรามองข้ามหรือดูหมิ่น อาจจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในยามจำเป็น